วันนี้ผมก็ได้แวะเวียนกลับมาที่บ้านปอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมเนี่ยเรียกพี่สายลมกลับมานอนต่อนะ ก็เนื่องด้วย ผมเนี่ยไป replay คลิปผมมานะแล้วก็เห็นว่ายายแกเนี่ยไล่มนต์ใส่ผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นมนต์อะไรนะทุกคนนะ
ใคร เอาไม้มาปักไว้ก็ไม่รู้นะพี่ ตรงนี้ก็จะมีไม้กางเขนนะ ไม้กางเขนล้มไปแล้วนะครับ แรกแรกๆมันจะปักอยู่แถวๆนี้นะนี่ สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui นะครับ วันนี้ผมก็ได้แวะเวียนกลับมาที่บ้านปอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับ น้องฮันนะครับ
สวัสดีครับ ผมฮันพาเดินนะครับ
วันนี้เราจะมานอนกันใช่ไหม
ใช่ครับผม ซึ่งผมเนี่ยเรียกพี่สายลมกลับมานอนต่อนะ ก็เนื่องด้วย ผมเนี่ยไป replay คลิปผมมานะแล้วก็เห็นว่ายายแกเนี่ยไล่มนต์ใส่ผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นมนต์อะไรนะทุกคนนะ ผมเนี่ยปวดหัวนะก็ในวันที่ผมไปถ่ายเด็ก เด็กที่อยู่ในบ้านร้างนะครับ ผมตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยยังไม่เป็นอะไรนะผมเนี่ยเพิ่งมาเป็นวันนี้นะครับ ผมพี่ ตอนนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยปวดหัวมากๆเลยนะ ครับ
น่าจะมีไข้ด้วยนะครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ อยู่ๆก็เป็นเองเลยใช่ไหม
ใช่ เมื่อวานนี้ยังไม่ก็คือเมื่อวานนะผมยังไม่ได้เป็นอะไรนะทุกคน ผมเนี่ยเพิ่งมาเป็นตอนเย็นช่วงเย็นๆนะครับผมช่วงเช้าๆเนี่ยผม ก็ปกติดีนะแต่ว่าพอสัก3 โมง 4 โมงอย่างเงี้ยผมเนี่ยก็อาการเนี่ยเริ่มหนาวก็คืออาการหนาวเนี่ยมันเริ่มมานะแล้วก็อาการปวดหัวอาการปวดตาอย่างเงี้ยผมมันก็เลยตามมานะครับผม
วันนี้เราก็ลองไปนอนกันอีกสักคืนหนึ่งนะ
ใช่ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนไป
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปของเราทั้งสองคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
Let's go ไป
Let's go วันนี้เราปวดหัวมากๆเลยนะครับผมทุกคน ผมกินยาไปแล้ว หน้าเหมือนผมเนี่ยได้นะทุกคนเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันก็เริ่มดีขึ้นนะ แต่พอตอนเย็นเนี่ยมันก็อาการเนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคน ผมเนี่ยยังไม่ได้ไปหาหมอนะ ผมเป็นมา4 วันแล้วนะครับผมประมาณ3-4 วันแล้วนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นไข้เนี่ยก็คืออาการหนาวเนี่ยมันก็จะตามมานะ ก็คือ ขอโทษนะที่ผมผิดเพราะว่ามันลิ้นพัน
วันนี้ไม่มีฝนนะครับ ฝนไม่ตกนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ และที่สำคัญวันนี้น้องฮันไม่สบายด้วยนะครับ
ผมนี่ลืมหมวกไม่นิดเลยนะทุกคน ลืมเอาหมวกมาแล้วก็ผ้าพันคอครับผม ครั้งที่แล้วนะผมเอามาแต่ว่าวันนี้นะผมไม่ได้เอามาเลย
รู้สึกง่วงนอนนะพี่ คืนนี้น่าจะนอนไวนะครับ
ใช่
ตอนนี้มัน6 โมงแล้ว6 โมงเย็นแล้วนะครับ
บรรยากาศเนี่ยเงียบมากๆเลยนะ
ใช่บรรยากาศเงียบมาก
แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ค่อยรู้สึกหนาวนะแต่ว่าผมแบบมาได้นะครับผม ตอนที่ผมออกจากบ้านวันนี้ก็คือหน้ามืดตามัวเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปที่สองกันเลย เอาไว้สั่น เงียบมากเลย
เงียบมากเลย บรรยากาศคือเงียบสงบ
นะครับ
คืนนี้น่าจะนอนหลับสบายอ่ะ
คืนนี้ไม่รู้
เฮ้ยหลับสบาย อุ้ย ใครเอาไม้ มาปักไว้ก็ไม่รู้นะพี่ ไม้มาปักนี่อันหนึ่ง
แต่มาวางไว้ไม่รู้ เบอร์อยู่ โอเคครับตอนนี้ผมได้ วางกระเป๋าเสร็จเป็นที่มาต้องว่า
ใช่
กระเป๋าหนักมาก
ใช่กระเป๋าหนักมาก
ผมยังไม่ได้ไหลนะ ไปใส่ลมเย็น
ไปดูแถวๆนู้นก่อนไหม
แล้วเขาไปหายายที่ปัง
ไปดู บรรยากาศข้างในนะช่วงยามเย็นแบบนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง นำไปเลย
ผมนำเลยใช่ไหม
นำไปเลย
ฝนจะไม่ดูเหมือนฝนจะไม่ตกแล้วเนี่ย ฝนตกเลยนะ
ยังไม่ตกแล้ววันเนี้ยฝนยังไม่ตก ที่จุดนี้บอกเลยว่าเวลาที่เดินเข้ามา ก็จะรับรู้อะไรได้บางสิ่งบางอย่างนะ
ใช่ครับ
เหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างนะครับ
ไอ้ไม้นี่ก็เขายังไม่ออกเลยเห็นไหม
ไม้ตรงนี้ไม่รู้ว่าใครมาทำอะไรนะ
ใช่
พาดไว้2 อันนะครับ
ก็ถ้าพี่ๆดูสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะ
เหมือนเขาปีน ขึ้นไปข้างบนด้วยหรือเปล่าเนี่ย เขาปักไว้นะ โอ้
เงียบมากเลยพี่ได้ยินเสียงน้ำ
เงียบมากเงียบมาก ช่วงนี้น้ำก็เริ่มมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างล่างกันดีกว่า
ค่อยๆเดิน
รู้สึกง่วงนอนเลยพี่
ผมปวดไหล่มากเลย
คืนนี้ต้องนอนไวนะ
น้ำใสมากเลย
นี่นะครับพี่ ตรงนี้ก็จะมีไม้กางเขนนะ ไม้กางเขนล้มไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แรกแรกๆมันจะปักอยู่แถวๆนี้นะนี่ปักอยู่ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะจะเป็นหลุมศพนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นหลุมศพของใครนะครับ บอกเลยว่าวังเวงมากเลยเข้ามาที่นี่
เดินมาแค่นี้นี่ผมรู้สึกว่าเมื่อยขามากๆเลย
โคตรวังเวงอะ น้องฮันรู้สึกอะไรไหม
เจ็บหน้าอกมากเลยทุกคนตอนเนี้ยแล้วก็เจ็บหน้าอกเจ็บไหล่แล้วก็เจ็บหัวนะ
ใช่เหรอ
แล้วก็ขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเดินมาแค่เนี้ยมัน
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลย แล้วก็แถมตอนนี้ตาผมมัวด้วยนะทุกคน
เหรอ
ผมกินยาไปแล้วนะ ก่อนออกจากบ้านนะครับ
ไป กลับไปที่บ้านดีกว่า กลับไปที่บ้านดีกว่า ยุงจะเยอะนะเดี๋ยวคราวหลังต้องซื้อยากันยุงมาละ
ผมเป็นไข้อะไรหรือเปล่า
เป็นไปได้ไง ช่วงนี้คนเป็นไข้กันเยอะ
เพราะว่าผมจะเข้าป่าอย่างเดียวทุกคน เดินกลับกันดีกว่า ยังไม่เห็นยายปอบเลย
วันนี้แค่เรามาเฝ้าสังเกตการณ์นะ
ใช่ครับ
บางทีเราอาจจะเห็น บางทีอาจจะไม่เห็นก็ได้ จะเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับผม เข้ามา
ขึ้นบ้านเลย
อ๋อ อ๋อ ว้าว
เงียบมากเลย
ตอนนี้ปวดหัวมากเลย
มันก็คันด้วยยุงกัด ยุงกัดเป่งเลย คันหลัง
ไม่รู้ว่าเราจะเห็นยายแกหรือเปล่า
ก็รอลุ้นเลยนะ
ใช่ครับ
จะเห็นหรือไม่เห็นก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อปวดหัวปวดตา ใช่ วันนี้เราไม่หุงข้าวให้พี่ดูแลก็ไม่เป็นไรนะ
คลิปที่แล้วโดน ไล่มนต์ใช่ไหม
ใช่ครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยผมโดนไล่มนต์นะครับ เพราะว่าอาการผมเนี่ยมัน ขึ้นมากเลย แต่ว่าวันที่ผมไปถ่ายกับพี่จินดาเนี่ยอาการเนี่ยมันยังไม่มาเลยทุกคน อันนี้ผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ เพิ่งมาเป็นวันนี้
พอจะมา ที่นี่ปุ๊บเป็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมร้อนมากเลย
เดี๋ยวเราก็นั่งพักกันสักแป๊บนึง
ใช่เดี๋ยวนั่งพักกันก่อน
มาปลุกเปดีกว่า เปดีกว่า เราจะกินข้าวก่อนแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้นั่งพักกันสักพักใหญ่ๆนะ
ใช่ครับผม
ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
นั่งพักให้มันรู้สึกดีขึ้นนะ
ใช่ผมก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะนิดนึง
เพราะว่าฮันเขาไม่ค่อยสบายนะเขาเพิ่งจะกินยาไปยาจะได้ออกฤทธิ์นะครับ
ใช่ครับผม
ผมก็เลยให้นั่งพักไปก่อน เมนูของเราวันนี้ก็จะมีไข่นะครับ ก็มีแกงจืดนะ แล้วก็
มีข้าวเยอะมาก
เป็นข้าวหอมมะลินะพี่ๆนี่ ข้าวหอมมะลินะครับ มาพี่กินข้าวกันดีกว่า
ครับผม
มา ตัก
ผมตักให้มา
มา ให้หน่อยพอละนิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม
เอานิดเดียว
ว่าข้าวหกนะ
ข้าวหก
เอาอีกไหม
พอละ ข้าวอร่อยนะ
ใช่
ข้าวหอมมะลิ มามิ
นะ มากินข้าวกัน
ขอบคุณครับ
แกงอร่อยมากทุกคน
ใช่ไหม หุงเองกับมือเนาะ ทำเองกับมือแล้วเนี่ย
ทำเองใช่ไหม
อร่อย
แกงอร่อยมากเลย
ใช่เหรอ
ถ้ากินข้าวได้เยอะๆเนี่ยแสดงว่าอาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้คืนนั้นนะผมกินข้าวแค่แบบนิดเดียวเองนะก็คือแค่ถ้วยนิดเดียวเนี่ยแค่นี้ผมกินยังไม่ค่อยหมดเลยนะครับผม ไอ้วันที่แล้วนะ
เราทั้งสองคน ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้มาพักอยู่ในเปล สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อให้อาหารย่อยนะในระหว่างที่เรานั่งพัก เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ไม่มีวี่แววของ ยายเลยนะยายปอบนะครับไม่มีวี่แววเลยนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราทั้งสองคนจะพาพี่ๆส่องหาดูนะครับว่า ยายจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า ยายปอบจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะเราจะไล่ส่องหาดูนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็จะนอนแล้วนะ ก่อนจะนอนก็ขอไปส่องดูสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะนอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่า ไปครับ เราจะไปฝั่งนู้นก่อนไหม
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนนะ
ไปดูนะมีอะไรหรือเปล่า <coughs> ผมรู้สึกว่าเงียบมากเลย เงียบสุดๆ
ใช่ วังเวงเนี่ยนะ
วันนี้เงียบมาก ไม่รู้ว่าเราจะเจอ
อะไรหรือเปล่านะ
อะไรหรือเปล่า
รอติดตามดูนะครับ
อย่างเงียบอะนะ
ใช่มันเงียบมากเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ เงียบสงบมากเลยอะเหมือนมันไม่มีอะไรอะ
เงียบมาก
ส่องไปไหนก็วังเวง
ท่านปกติเนี่ยยายปอบแกจะออกมานะ
เหรอ
แต่ทำไมวันนี้แกถึงไม่ออกมา
เงียบมาก ไปดูฝั่งนู้นนะ เผื่อว่าเราจะเจออะไรดีๆบางทีเขาจะนั่งอยู่แถวๆนู้นก็ได้
เป็นไปได้นะ
ระวังนะ รู้สึกวังเวงมากเลย
ใช่ขนลุกมากเลยทุกคน
เดินเข้ามาตรงนี้คือวังเวงอะ เดินลงไปที่หลุมศพไหม
ไป
หลุมฝังศพ
ไปตรงนี้เพื่อเราจะเจอไฟ เอาเดี๋ยวพี่สายลมนำนะครับ
อันนี้เสียงอะไรปะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยดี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 
ไม่ได้เดินเดินไม่ดูทางนะครับผม
ดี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 
เดินไม่ดูทาง
อันได้ยินเสียงอะไรปะ มันได้ยินเหมือนคนเดินอะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนเดินตาม ท่านนี่เหรอ
แต่ไม่รู้ว่าใครเดินนะเลย
ได้ยินใช่ไหม
ตอนนี้เราขึ้นมายืนอยู่บน หลุมนะนี่
บนหลุมศพนะครับผมทุกคน
หลุมอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะ หลุมอยู่นี่เลยนะ จริงๆแล้วมันจะมีไม้กางเขนปักอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ได้หักไปแล้วนะ หักหรือว่ามีใครมาถอนไปก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับ
เนี่ยมันล้มมาฝั่งนี้นะครับ ล้มมาจากฝั่งนี้นะ เหมือนมีใครถอนไปนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้กางเขนนะครับ น่าจะปักไว้นานแล้วนะเนี่ย เป็นไม้แก่นนะ แก่นดีมากๆเลย ถ้าเป็นไม้ธรรมดานี่ผุไปหมดแล้วนะ บอกเลยว่าไม้อันนี้ดีมากๆเลยนะ
ใช่
ไม้กางเขนไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ มีนี่อีก
มีอัน
<coughs> นี่ก็ไม้ดีมากเลย แข็งดี โอ้ ดู ปลายแหลมนะเห็นปะ เขาปักเข้าไปในดินนะ แต่ใครมาถอนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ได้ยินไหม เฮ้ยผมได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นอะ นู่น
เฮ้ย
เหมือนมันไล่มนอะไรหรือเปล่า
มันท่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะเห็นไหม
เหมือนมันไล่มนอะ เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย